ต้นไม้ต้นไร่ ต้นไม้ต้นไร่ เออ ยอดมะขาม นู่นก็อีก ยอดสะเดา ยังมีแก้วมังกรด้วยนะยอดสะเดาอ่ะ ถ่ายมุมสูง ถ่ายมุมสูง เย็นๆก็จะมานั่งตรงนี้ นั่งไลฟ์ก็จะมานั่งตรงนี้แต่ว่าเป็นมุม เตี้ยๆมุมสูงๆ ต้นอะไรนะ จากแต่ น้องชายเอามาจากจัดสวนปลูกไว้นานนะ เอามาให้สองต้น พระอาทิตย์ขึ้น โอ้ย พระอาทิตย์ขึ้น ยอดมะขาม พระอาทิตย์ขึ้น ยอดมะขามโน่นประมาณสามโมงกว่าแล้วเนี่ย สามโมงเนาะ แค่นี้แหละกดไลค์